คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่แปดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้เอสก็จะมาตามความฝันของ ลุงเฮยฝันแม่นไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็น่าเสียดายมากๆนะคะท่านผู้ชมเอสก็ไม่ได้กลับหัวตีลังกาให้นะคะถ้ากลับหัวตีลังกาก็คงจะโชคดีนะคะเพราะว่ายายช้างมาบอกหกห้าห้าหกนะคะแต่ว่าสองตัวล่างก็ออกเก้าห้าเต็มๆนะคะ งวดนี้ก็เลยอยากจะตามต่อนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณลุงนะคะว่างวดนี้คุณลุงฝันอะไรยังไงบ้างนะคะตามแอดมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณลุง
เอ่อวัดยาโยเวงอาจารย์สาธุ
จ้ะ
ค่ะวันนี้ก็มาตามความฝันของคุณลุงต่อค่ะลุง นักมือเกี่ยอยมอตเนนยูซอบยูซอบเองงวดนี้
ฝันหรือยังคะ
เออใครนักแปลเด้อ
ปับปับเลย
จ้ายูซอบยังนา
นอนฝันว่าเสงไทยบ่เสง
หามค่ะ
หาบโอ้
หาม อ่า
นอนฝันว่าเขาหาบคนคนตาย คนตายก็
อ๋อ
เขาก็ จะเอาไปฝังแต่ หลง
หลง
ไม่รู้ที่
เออไม่รู้ที่ไม่ไม่รู้
ก็เลยไป
จ้ะ
เลยที่ไป
เลยเลยป่าช้า จ้ะ
ไม่รู้ที่
จ้ะ
นะ ไม่รู้ที่ก็เลยผมไปไปดูเขาเขาก็ถาม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถามแล้วก็บอกเขาว่า เขาเขาถามตาอยู่ไหนผมอยู่นี่ แล้วจะไปไหน เอามานี่อะไรกัน จะจะจะขอถาม ว่า อยู่บ้านไหน
อ๋อ
ค่ะ
อยู่บ้านไหน
ค่ะลูก
บอกว่าอยู่ชำอยู่ บ้านชำ
ทำเอง
ชำเบง
ชำเบงนะ
จ้ะ
ชำเบงบ้านเจียมเนาะครับ
เออ
อ่าถ้าเป็นภาษาเขมรเรา
ชำเบงแต่แต่
เขาเรียกว่าบ้านเจียมเจียมแปลว่าชำเบง
ทีนี้จะเอาไปไหน จะเอาไปฝังก็จะเอาไปฝังที่ โรงศพเขา
ฟังที่ป่าช้า
ฝังที่ที่ภาษา
จ้ะป่าช้า
อ๋อ
ถามมาฝังนี้ก็หมายความว่าได้เราเลยนะ
อ๋
จ้ะ
มันนะ
จ้ะ
อค่ะ
มาทางทางอย่างธรรมดาเขาเขามาฝังบ้านเรา
ฝังบ้านเราก็ได้เรา
ก็หมายความว่าได้เราแหละ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ก็บ้านนี้เขาจะ พอใช่แล้วก็ รู้ได้เปีย เรียกมาผมไปแล้ว
อ๋อ
ผมไปแล้วจ้ะ
คือเอาศพมาฝังที่ป่าช้าเสร็จเขาก็ยกมือไหว้ลาคุณลุงใช่ไหมคะ
หืม
สนกีสวัสดีเลียลุงนี่ กีฟังด้วยกับกีโตวิ่งแจ๊
ไอ้
กี่กี่กลับรุ่ยกับกี่ตัววิ่งกี่ฝัง
กีกับขโมยกีกับขโมยด้วยกีโตวิ่งแจ๊
อ่า
หมอก็มองจบเตี้ยหนู
อ๋อ
เออเออกลับ
จบเตี้ยหนูเขากลับบ้าน
ฝังเสร็จแล้วก็กลับมายกมือ
จ้ะ แล้ว
เออ
ไหว้
คุณคุณลุงรู้จักไหมคะคนที่ว่านำศพมาฝังคะสเกิลกีเอ็น
หืม
สเกิลกีเอ็น สเกิลกีน่ะนางยศพโมกับ
ตัวสเกลกี่เองเนี่ยเนี่ยเนี่ยยอศพมากลับเนี่ย
มาจบเตี้ยกี่เต้เดี๋ยวอยู่ซับสา
โอ้ คุณลุงไม่รู้จักค่ะ
อ๋อ <laughs> แสดงว่าคุณลุงไม่รู้จักเนาะ อ๋อ
โอ้เราก็อยู่แค่กันเลย
โอ้ยสื่อสารก็ยากลำบากหน่อยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณลุงก็ไม่ค่อยได้ยินเนาะ
หูเออหูไม่ดีนะ
ค่ะ
แก่แล้วหูไม่ค่อยดีคุณลุง
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมช่วยตีความฝันของคุณลุงดูนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเอฟจะแปลให้ท่านผู้ชมรับฟังอีกรอบนะคะคุณลุงบอกว่า เห็นคนแห่ศพไปฝังที่ป่าช้านะคะเป็นศพผู้ชายนะคะ คนที่อยู่บ้านชำเบงเนาะ
จะบ้านชำเบง
คนที่อยู่บ้านชำเบงนะคะแล้วก็มาถามคุณลุงหาป่าช้านะคะแล้วก็ให้คุณลุงพาไปที่ป่าช้านะคะไปฝังศพนะคะ แล้วก็ได้ไปฝังเสร็จก็ ผู้ชายคนนั้นเขาก็มาลาคุณลุงกลับบ้านคืนนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเนาะลุงเนาะ
เรามาดูของคุณลุงตีเป็นตัวไหนกันนะ
อ่ะลุงตีเป็นตัวไหนลุง
ฮะ
ไวเลขเอล่ะบ้านเลขเอไวเลขเอ
คุณลุง นี่แหละเลขคุณลุง
ไอ้ น้องไว้
เออให้คุณลุงถือ
น้องไว้จะเองใครอยู่คอ
อ่ะคุณลุง อ่ะ
เนี่ย
อ่าคุณลุงถือ
ไอ้ น้องไว้จะเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อ๋อ
ก็
เจ็ดศูนย์สามบอก
ศพ
อันนี้คือไว้เจ็ดสามศูนย์จ้ะ
ค่ะเพราะว่า
สามศูนย์
ศพผู้ชายเป็นเลขสามแล้วก็
อ่า
เจียมเจียมแปลว่าเลขเจ็ด
เยี่ยมก็เจ็ด
เจ็ดเนาะ
จะตีเป็นภาษาเขมรเรานะ
คนตายก็เป็นศูนย์เนาะ
จ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขความฝันของคุณลุงนะคะ
ไอเอาถ่ายซะ
คุณลุงก็ชอบตัวไหนคะลุง แล้วลุงตีเป็นตัวไหนคะ ไว้กัดเลขหน้าลุงนะลุงนะ ไว้เลขเอ้ย
ตัวตัวไว้เลขเอนี่เป็นเลขนี่บ่
ก็ก็ผมบอกว่า ถ้าผมรักนะผมรักผมชอบจริงๆนะผมบอกจะจะศูนย์
อ๋อคุณลุงก็ตีได้เจ็ดศูนย์เนาะ
เจ็ดศูนย์แต่ อันนี้หลานหลานทั้งสองคนสามคนนี้เขามาเขาบอกว่าเจ็ดสามศูนย์
อ๋อค่ะคุณลุงก็มั่นใจเจ็ดศูนย์นะคะจ้าเพราะว่า
แต่ก็เหมือนกันนะ
แอดก็ตีให้ แอดก็ตีกับแอดมิวนะคะท่านผู้ชมก็ตีเป็นเจียมก็เจ็ดเนาะ
จ้ะ
เจียมก็เจ็ดสาม
สามผู้ชายก็สาม
ผู้ชายเป็นเลขสามเนาะแล้วก็ตายเป็นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมก็ตีเป็นเจ็ดสามศูนย์นะคะแต่คุณลุงตีเองได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมเม็ดเดียวนะคะก็ตัวที่
เป็น เป็นเลขศูนย์ คุณลุงชอบเจ็ดศูนย์
ตัวที่ลุงเน้นก็เป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมคุณลุงมือมือบังจาอ่า เนี่ยนะคะแอดกตีเจ็ดสามศูนย์นะคะตัดเล่นมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ศูนย์สามถ้าใครจะเอาเจ็ดสามสามเจ็ดด้วยก็ได้นะคะ
ตัวเดิมเพราะว่ามันมา
มันออกไปแล้วเนาะ
แต่มันก็มาอีกได้เหมือนสามแปดแปดสามค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ เลขความฝันของคุณลุงก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม แอดเชื่อว่างวดนี้น่าจะเข้าอีกนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็พลาดเนาะลุงเนาะเสียดายงวดที่ผ่านมาไม่ได้ตีลังกา
ถ้าตีลังกาก็ได้
ใช่ตีลังกาเลขหกกับเลขเก้าอ่ะที่ยายช้างบอกเนาะยายช้างบอกหกห้าห้าหกเนาะลุงเนาะ เราไม่ได้ตีลังกาก็เลยพลาดค่ะลุงงวดนี้เอาใหม่เนาะจ้า แต่ว่างวดนี้ยายช้างยังยังไม่มาบอกเนาะลุงเนาะ
ที่
จ้ายายกิมเตือนมาปรับเตเนาะ อ๋อต้องต้องรอก่อนเนาะ
เขากำลังลาดตระเวนเดินเล่น
อ๋อยายไป
กำลังเดินเล่นชมป่าชมดง
อ๋อยาย
กำลังเที่ยว
ไปเที่ยวป่าเนาะ
คือ หมวดนี้นะเขายังไม่บอก
จ้ะ
อ๋อค่ะ
หมวดนี้เขา
ใกล้ๆวันละมั้งเนาะคุณลุง
เขายังไม่บอก เขาอยู่วันที่สิบห้านะ
จ้ะ
อ๋อเดี๋ยววันที่สิบห้ามามาตามตัวเลขกับยายช้างเนาะ
วันที่วันที่สิบห้าเขามาบอกทุกคนแต่ตัวเองหาไม่เจอ
ค่ะ อ๋อเนาะ
บอกมาทุกคนตั้งแต่สามแปดเจ็ดสามสาม
ใช่ตัว
ตีไม่เป็น
มัน
ตัวเลขของยายช้าง
จับไม่ถูก
สามแปดแปดสามโอ้
ก็เข้านั่นแหละค่ะ
เขาบอกมาจน
เข้าแต่ว่า เราพลาดกันเองเนาะ
แต่
จับไม่เป็นจับไม่ถูกอ่ะ
ใช่ค่ะ
แกจะมาช่วยอยู่แล้วสุวรรณ
อ๋อ
เพราะว่า ไม่ทำตาม
<laughs> กำลังอ่ะเอาปวดกี่คลาตัวปะจ๊ะ
เลิงเตะมาตุยคนคืน ก็มั่งอ่ะ
เอ้ย
นั่นจับโต
ให้ให้พร เอฟ ซี หน่อยคุณลุง
ฮะ
ไอ้ปวดกี่คลาอ่ะไอ้ปวดกี่
โอ้สาธุอายุวันโนสุขังพลังโสพอนั้นประเสริฐปรารถนาสิ่งใดขอให้พบสิ่งนั้นสาธุตั้งสองคนนี่แหละตั้งอา
กำลังมุก
จ้าสา
อองตั้งคะแนน เนี่ยนี้จะพอหน่อย
จ้า
ค่ะสา
มีความสุขความเจริญทุกคน
จ้าสา
ส
สา
ธ
าธ
ุค่ะ
ธุ
ุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
แอดก็ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะลุงขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับอืม
แต่ก็ต้อง